สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับวัดนะครับที่ปรึกษาการขายบริษัทซูซูกินิธิบูลท่าทองพิษณุโลกนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับข้อดีของรถ SUZUKI SWIFT อีกข้อหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับข้อดีของรถ SUZUKI SWIFT นะครับ จะเป็น ระบบล็อก 2 ชั้นนะครับ คือเวลาเราปลดล็อกรถเนี่ยเราจะต้องกดครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าข้อดีของมัน เป็นอย่างไรนะครับ มาตามกันไปเลยนะคร
และนี่นะครับจะเป็นกุญแจของรถ
ับ
SUZUKI SWIFT นะครับตัว GL นะครับ เห็นไหมครับ
ก็คือนี่นะครับจะเห็นได้ว่าตัวกุญแจจะมีปลดล็อกกับล็อกรถนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราล็อกรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดปลดล็อก1ครั้งนะครับ ปลดแล้ว1ครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่าประตูนี้นะครับ เปิดได้นะครับ ตัวนี้จะเปิดได้ แต่บานอื่นนะครับ จะเปิดไม่ได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ บานนี้จะเปิดไม่ได้นะครับ บานนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับ จะเปิดไม่ได้นะครับ บานนี้ก็จะเปิดไม่ได้และต่อไปนะครับ จะเป็นการปลดล็อก2ชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดล็อก2ครั้งให้ดูนะครับ ให้กดปลดล็อก ที่รีโมทนะครับ2ครั้งเนี่ยนะครับปลดล็อกเลย1ครั้ง2ครั้งนะครับ จะมีเสียงที่รถนะครับจะเห็นไหมครับลองเปิดเลยนะครับเนี่ยครับลองเปิดได้เลยนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ เปิดได้แล้ว นะครับ เวลาเราเข้าห้างเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปจอดที่มืดๆนะครับ ตัวนี้จะ ป้องกันนะครับ ป้องกันความปลอดภัยให้กับผู้ที่ใช้รถ SUZUKI SWIFT ได้อย่างดีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ข้อดีของรถ SUZUKI SWIFT นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับข้อดีของรถ SUZUKI SWIFT นะครับ ข้อดีของมันตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าระบบล็อก2ชั้นนะครับ พอเวลาเราปลดล็อก1ครั้งเนี่ยประตูจะเปิดได้บานคนขับบานเดียวนะครับ พอเรากดครั้งที่2นะครับ มันก็จะเปิดทั้งหมดเลย อย่างที่ผมสาธิตให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตาม หรือมีอยากให้ผมทำข้อดีข้อไหนของรถ SUZUKI SWIFT นะครับ แนะนำกันมาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมวัดนะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ